ม แล้วกำมือให้เขาดมดมเขาจะเลือกเอาไอ้ที่ไก่แพงๆนะ <laughs> บุญหลงแน่นอน รู้ คนไหนอร่อยไม่อร่อยรู้มาก ตานงชอบเอา เปรียบบุญหลง อมตังตลอด <laughs> ครับโอ้เอาเปรียบเดี๋ยววันนี้ จะพาไปซื้อไก่แล้วก็ทำคลิป เนาะ เมื่อเช้าเขามาเอา เมื่อเช้าเขามาเอาตัวหนึ่ง400 บาท พัดลมตัว ซ่อม400 บาท พัดลมเขาซื้อมาเกือบ 2,000 อ่ะเขาก็ต้องซ่อมเอาเนาะ เบาแล้วเริ่มเบาแล้ว เดี๋ยวน้องตกนานบ้างไม่รู้ ฝนตกนานไหม บ้านพี่จงฝนไม่ตกบ่ พี่จงฝนตกไหมที่นู่น เดี๋ยวจะลอง บันทึกดูพี่จงเวลาบันทึกกดตรงซ้ายมือบอกยายน้อง ใช่ไหม กดซ้ายมือเนาะ บันทึก บันทึกเขาเรียกอะไรนะไลฟ์สดเหรอ บันทึกไฮไลท์บันทึกไฮไลท์ ใช่ไหม กด สี่เหลี่ยมซ้ายมือเปล่า
ลงอยู่ไหน
คลิกสี่เหลี่ยมซ้ายมือ
ฝนตก
มาแล้วมาแล้ว มันไม่ดีหรอกมีแต่คน ไม่หยอกมาล้ม อะไรเปียกหมดเหรอ
ดูดิดูดิ
เปียกหมดเลยเหรอ เอา ของเลย ไปแล้ว ฝนตกไหมฝนตก ฝนตก ฝนตกไม่ไปแล้ว แกล้งกู ไม่ตกใจ ไหนนะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอามันกลัวฝนตกไม่ไป ไปไหน ฮะ
พอแล้ว
กลัวฝนตกไปแล้วอดไปนะ มันชอบแกล้งกูยอม ไปแล้ว ไหนไม่รู้ มันแกล้งหลอกให้ไล่แมว ไม่ไรกดสี่เหลี่ยมอ๋อกดสี่เหลี่ยมไหมไฮไลท์กดสี่เหลี่ยมนะ ตัวไฮไลท์ ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
ตรงไหนอ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ แกล้งหนูไอ้พวกนี้มันแกล้งหนู แกล้งบุญหลง แกล้งบุญหลง
ให้ตีนเลย
<laughs> นี่ กดสี่เหลี่ยมอย่างเดียวใช่ไหม ตัวกรองแชท ใช้ตัวกรองแชทด้วยบ่ ยอดนิยม ข้อความทั้งหมด เราได้60 บาทแล้วบุญหลงได้60ขอบคุณพี่จงขอบคุณยายน้อง ยายน้องว่ากดเลยกดเลยว่างั้นกดแล้วเมื่อกี้น่ะกดไฮไลท์ ไปสี่เหลี่ยมกดแชร์ไว้ กดแชร์ไว้ เหรอ แล้วมันขึ้นการดูแลชุมชนเหรอหรือตัวกรองแชท เขาว่ายังไงพี่จง มันขึ้นว่าไปที่ชุมชนอะไรไม่รู้ ผมว่าผมไม่เคยบันทึกไฮไลท์นะ ลืม